ฮัลโหลที่ ฮัลโหลหาตะก้านหาป้าแจ๋วที่
No.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้นะ ไปรับนาริตะเพิ่งมานะพี่น้อง เฮาว่างมื้อเดียวค่ะ มื้ออื่นเฮาสิไปงานต่ออยู่ขอนแก่นเนี่ยเนาะ ว่างวันหนึ่งก็เลยรับนาริตะมานอนบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังซากระเป๋าอากุจีเพิ่น ฉาบ ฉาบ
ฉาบ
โทรศัพท์
ฉาบไป
ใช้ได้ไหม ฮัลโหลที่ ฮัลโหลหาตะก้านหาป้าแจ๋วที่
No.
ฮัลโหล
ฮัลโหลหรือยัง ฮัลโหล
บอกป้าแจ๋วมารับ มารับหนูหน่อย โอ้ย จะบอกอย่างพี่น้องเลย มารับหนูหน่อยค่ะ ไปดูเร็ว ว้าย มีอะไรในนั้นไหม ไม่มีอะไรเลย โนโนเลย โอ้ย โอเค Are you ready? โอเค โอเค บอย เอ เอ บอย เอ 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 เอ
เต้นใจอย่างเดียวได้ว่า
เขาลองดิ เขาลองวิเต้น ไปตะ โอเค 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 โอเค
โอเค
เอ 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 บอบอ เอ บอ เอ บอ เอ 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 เอ
เต้นใจอย่างเดียว เจ้าเขาลองเพลงว่าดิ แป๊บนึงนะ
โอเค Are you ready? โอเค โอเค วอ เอ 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 วอ เอ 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 เขาร้องผิดก็ยังเต้นใส่อยู่เหมือนนะ เหมือนนะ วอ เอ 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 วอ เอ เอ วอ เอ เอ เฮ้ย ขั้นเขียว เพิ่นนะ เพิ่นนะ โอเค Are you ready? โอเค โอเค วอ เอ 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 วอ เอ เมียกว่าคน เฮ้ย น้องไปเล่นเปียโนอะ ตะเลลิงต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 ิง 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 ตะเลลิงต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 ิง วันนี้ตื่นมาเธอโชว์ฟันหรือยัง มายิ้มหวานยิ้มแฉ่งทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ค่ะ อุ้ย พูดละ อุ้ย ยิงเนาะ พูดไหน ถ้าข้างหลังเนาะ วันนี้เธอโชว์ฟันหรือยัง ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหนึ่งที รักไหม ที หนึ่งที สองที เอา คือจังคนสิเบ่งขี้แต่บัดล่าสุด
อาจจะเป็นไปได้
ชู อย่า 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 มันตกแตก น้ำหอม น้ำหอมอีน้อง น้ำหอมน่ะ โอ้ย มึงไม่เอา ไม่เอา เด็กฉีดไม่ได้ นี่ฉีดไม่ได้เลย อ่ะ เล่นนะ ฉีดเลย อ่ะ เล่น เล่นฉันอ่ะ มันสิตกเด้อ มันสิแตก แตกจ้า แตกจ้า ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของหนูกำลังสัมภาษณ์ช่องอมรินทร์อยู่นะคะ
สัมภาษณ์เกี่ยวกับหยังอะพี่
ถามเรื่องงานเรื่องการนี่แหละ
ชีวิตทั่วไป
สัมภาษณ์ทั่วไปนี่แหละ มีชื่อน้องนาริตะด้วย
ไม่แต่ว่าไปออก
ทำไมเธอไม่ไปออกกล้องฮะ คุณจะไปเก็บเครื่องสำอางไปหยังแน่ผู้นี่ นาน เดี๋ยวก็เอาว่า
ปวดอีหยัง
จังหน่อยก็เอาว่าสารน้ำหอมน่ะ คือบันเทิงแหละ มันสิบันเทิงได้นี่ มันแตกโป๊ะ แตกแล้วเจ็บมาก เออ แนว
โอ้ ดัง
มันเออเด้ เนี่ย ขวดแก้วตกพื้น ตุ่ม เออ บาป เออ เลือดเต็มเลย เลือดสิเต็มเลยเด้ อันมันแตกนี่
แตก
มันแตกเลือดเต็มมือหนูเลยเด้
เจ็บ
เจ็บบ่บะนี่ ฉันเอานี่มือไปเหย่อแก้ว เออ มันสิเจ็บจ้า
เจ็บมากเบิ้ล
เจ็บมาก เออ เออ ร้องไห้เลย เอ็กติ้งไรกันนะ ตก ตก หยุด ด่ามานี่ มันจะตก
หยุด โน
นี่หนูมันสิตก
วางไว้ โน โน โอเค
กี้บ่เล่นน้ำหรอก โอเค ไปเล่นอย่างอื่น เอานี่ไปเล่นนี่ เอามันยังมาแตก เอานี่ โอ้ย โอ้ย มีไง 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 จี๊ดจี๊ด อ่ะ กี้เฉียดเฉียด ให้กี้เฉียด
ชิม เอามาวันนี้แทน วันนี้ไปแทนก็ไม่แตก อ่ะ
โอเค เปิดละ เปิดฝาเป็นเบิด ปิดไว้ค่ะ
ปิดไว้
มันจะเข้าปาก เข้าปาก อุ้ย อีหนูมันจะเข้าปาก เอ้ย เปิดไว้จังซั่น
ไม่เอา ไม่เอา โน
ปิด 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 เบิ่งพี่น้อง มึงเห็ด มึงเห็ด หูจักเบิด หูจักเบิด
แตงน้ำมันเลยมือนี่
ชักแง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 กเลยเด้ ชักแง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 ก คำแพงเลย คำแพงเอ้ย โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย หยังนี่
โอ้ย นั่น
โอ้ เครื่องสำอาง
อ่าง
ทาหน้าขาวๆ แปะ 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 อ่ะเธอสวย
ใช่
เธอสวย อุ้ย บอกเก่งไรพี่น้องเอ้ยสมุน นะวะนะ
บอกเก่ง
นะวะนะวะนะ
บอกเป็นเลย
เอาเก่งคักเอาเก่งคักแล้ว วันนี้หนูจะไปฉีดวัคซีนนะคะ
บ้านไป
ฮะ
บ้านไปมั้ง
บอกมาแรงเปิดคำ หนูจะถ่ายงานก่อนค่อยจะไปจ้า
ชา
จ้า
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ ฮ่า
จ้า
จี
กิ กระเป๋ากิ
กิน
โกกิ
กิน
อืมกี่เจ๋งไหมอุ้ย
เตะเบล
อืม พูดละหุยหลายหุย
ว้าว ว้าว
ปะปะปะ
เฮ็ดตามพ่อ นั่นอย่างลูก อ่ะ เก็บไว้เร็วปิดฝาไว้
ปั๊มครีมปั๊มครีม
โอเคปิดไว้ก่อน
อืม
แม่นอย่างลูก
อีอีอยู่
อีมันนอนดี
โอเค โอเค
อ้าวเว้ย
มาอันนี้ขอหน่อย อันนี้ขอ อันนี้ขอ โอเค
มัน
อืม
อันนี้เอาวางไว้ เอาวางไว้ โอเค
ว้าว
ปวดละมาฟังมันเบาพี่น้องมาฟังมันเบา
แบบมอง
โกกิสวยไหม สวย สวยไหมคะ เฮ้ยสวยหรือว่าสวย โนหรือไม่โน
No.
โนหรือ yes โน หรือ say yes อืม
มันอยากเรียนได้ป่ะนี่
คนน่ะเห็นเฮ็ดให้เบิ่งก็อยากเรียน
อยากเรียนโลดก็ให้ในเบิ้ง เปื้อนมือไม่เอา เปื้อนมือ เปื้อนมือ
เออ
มอมแมมมอมแมมมอมแมมโอเค
ล้างมือทำไง ล้างมือล้างมือ อืมล้างมือล้างมือ ล้างปากด้วย คนเฮ็ดเป็นเบิด อืม หนูมีนามว่านาย ตะ ตะ จะเสียอย่าง
อยากเรียนน้ำเฮา อยากเรียนน้ำเบิร์ดเอ้า หนูตาตีหนูก็ต้องมีสองชั้น ตาตีอ่ะ อันนี้น่า
เพิ่นน่ะ เธอสวย พุ่นพุ่นเอาออกเลยนั่น แนวแปะ
บ่แม่น
ตาสองสั้นนะ กุ๊กกิ๊ โอ้ย ว่ามันทิชชู่เด้นั่นเนาะ
โอเค
โอเค โอเค
โอเค โอเค อ่ะ เอานี่มา เอานี่มา ไม่ใช่อย่างนั้น
สวย สวย
เอานี้ อึ๊บ
พอละ พอละ เล่นน้ำลายเพิ่น โอ้ย
ยังเฮ็ดน้ำเบิดนี่มา
โอ้ แขนเพิ่นเป็นปีป่องเป็นป่อง สาวอ้วนตุ้ม